สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับ Good Life Channel ครับวันนี้เรามีข่าวดีนะฮะมาบอกสำหรับคนที่ ชื่นชอบการประมูลเว็บ Chilindo นะครับนี่ตอนนี้นี่สินค้าอย่างแรกเลยเหมือนว่าจะประมูลง่ายขึ้นนะฮะประมาณพวกบอทพวกVIP อะไรที่แบบดันราคารู้สึกจะเริ่มน้อยลงนะฮะตามความรู้สึกผมนะฮะการประมูลสินค้าง่ายขึ้นนะฮะและก็อย่างข่าวดีจริงๆนะฮะก็คือนี่นะครับในตะกร้าสินค้าเราสามารถที่จะลบสินค้าที่ประมูลเข้ามาได้แล้วนะฮะโอ้โหหายไปประมาณ2อาทิตย์ทำให้เรารู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะเล่นหรือว่าการ ประมูลมันน่าเบื่อไปนิดนึงนะฮะอันนี้ก็กลับมาแล้วได้แล้วนะฮะนี่นะครับจะเห็นว่านี่บางตัวผมได้1บาทด้วยนะฮะ <laughs> ก็นี่นะครับคุณสามารถเลือกสินค้าที่คุณไม่ต้องการออกจากตะกร้าได้แล้วยกตัวอย่างรองเท้านี้นี่นะฮะรองเท้าแตะไซส์43ผมกดตึ้งลบเลยฮะนี่ออกไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ประมูลผิดพลาดเข้ามานะฮะเป็นพวกมือลั่นหรือว่ากดอะไรเกินไปนะฮะทำให้ได้ราคาที่ไม่ต้องการนะฮะหรือว่าคุณจะเปลี่ยนใจนะครับย้ายกลับมาในตะกร้าสินค้าอีกครั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเลือกสินค้าบางรายการส่งเข้ามาก่อนนะฮะส่วนบางรายการที่ยังไม่ต้องการอาจจะย้ายเก็บเข้าไปในสินค้าที่ถูกจัดเก็บก็ได้นะครับแล้วก็ดึงมาในการสั่งซื้อครั้งหน้านะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีนะฮะที่ Chilindo เอากลับเข้ามานะฮะยังไงก็ฝากเตือนนะฮะสำหรับน้องๆที่ไปกดราคาเล่นนะฮะกดกากาเกียนๆนะฮะเอาตัวอย่างไม่ดีของพี่นี่ห้ามนะไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำตามนะฮะ ไม่งั้นไอ้ฟังก์ชันการลบสินค้าไม่ได้มันอาจจะกลับมาอีกครั้งนะฮะยังไงก็ขอบคุณทาง Chilindo นะฮะที่นำฟังก์ชันดีๆอันนี้กลับมาให้ใช้อีกครั้งนะฮะส่วน เบราว์เซอร์นะฮะนี่ก็สามารถลบได้เช่นกันนะฮะเป็นกากบาทสีแดงด้านข้างนี้นะฮะผมจะลองลบตัวผ้าขนหนูไม่เอาไม่เอาลบนี่เดี๋ยวเข็มขัดดีกว่านะฮะลบเข็มขัดนะฮะก็เหมือนกันนะครับกดลบปุ๊บมันก็จะ ลบไปนะฮะนี่กดตกลงตึ้งแต่ในหน้าของเบราว์เซอร์นะครับ จะไม่มีตัวที่จะดึงสินค้ากลับเข้ามาในตะกร้าสินค้าคุณต้องใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับนี่ เลือกเข้าไปใช้งานในหน้าของ แอปพลิเคชันจะสะดวกกว่านะครับส่วนคนที่ ใช้เบราว์เซอร์ในการประมูลนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะอาจ จะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแต่ผมทดลองดู ก็พอใช้งานได้ในสินค้าบางตัวนะฮะบางตัวก็ประมูลซ้ำไม่ได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ แอปพลิเคชันนะฮะ หลังจากที่คุณลบไปแล้วนะฮะนี่นะฮะในหน้าของหน้า feed ผมเรียก feed แล้วกันนะฮะใน feed ตัวสินค้าทั้งหมดนะฮะไอตัวที่คุณลบไปแล้วจะไม่ขึ้นแสดงในนี้อีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนของเว็บ Chilindo นะครับผมจะไปกดลบสินค้านะฮะยกตัวอย่าง สมมติว่าลบรองเท้าออกไปนะฮะแล้วก็จะมาหาดูนะฮะว่า ผมจะประมูลซ้ำรองเท้าในนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะคือไม่มีเลยจริงๆนะพยายามค้นยังไงก็ไม่เจอแล้วเมื่อก่อนนี้ยังหาเจอนะฮะโอเค ตอนนี้ก็เป็นข่าวสารอัปเดตนะฮะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ติดตามรับชม Good Life นะครับช่วงนี้อาจจะทำคลิปออกมาน้อยหน่อยนะฮะเพราะว่าติดงานนะฮะใกล้ๆเทศกาลงานก็จะเยอะจะยุ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ